ท่ามกลางพงไพรที่ไร้เสียงหัวเราะ นามของเขากลายเป็นฝันร้ายที่คอยหลอกหลอนผู้สัญจร กลิ่นคาวเลือดและเสียงร่ำไห้ ถูกกลบด้วยความบ้าคลั่งที่ยากจะหยั่งถึง นิ้วที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขาดเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ภารกิจแห่งความตายที่ถูกปลูกฝังด้วยความเข้าใจผิดกำลังจะบรรลุผล แต่แล้ว ท่ามกลางดงดิบแห่งโมหะ แสงแห่งมหาบุรุษก็ได้ก้าวย่างเข้ามา พระองค์ทรงดำเนินไปอย่างโดดเดี่ยว ประหนึ่งดวงจันทร์ที่ลอยลำเข้าสู่เมฆทมิฬ เสียงเตือนจากโลกภายนอก ไม่อาจหยุดยั้งมหากรุณาได้ พระองค์ทรงรู้ดีว่ามีดวงใจที่บอบช้ำดวงหนึ่งกำลังรอการเยียวยาด้วยธรรมะ เมื่อเหยื่อคนสุดท้ายปรากฏกาย จอมโจรผู้ไม่เคยแพ้ใครพุ่งทะยานเข้าใส่ หมายปลิดชีพเพื่อจบสิ้นพิธีกรรมอันอำมหิต แปลกประหลาดนัก แม้จะวิ่งจนหอบเหนื่อยเพียงใด ระยะห่างระหว่างโจรผู้กระหายเลือดกับสมณะผู้สงบนิ่ง กลับดูไกลออกไปทุกที เสียงตะโกนที่เต็มไปด้วยทิฏฐิดังลั่น
หยุดก่อนสมณะ หยุดก่อน
เราหยุดแล้วองคุลิมาล เราหยุดจากการเบียดเบียนสรรพสัตว์มานานแล้ว แต่ท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด
เป็นครั้งแรกที่พละกำลังทางกายพ่ายแพ้ต่ออำนาจแห่งพุทธปาฏิหาริย์ ถ้อยคำเพียงสั้นๆ แต่กลับสั่นสะเทือนถึงก้นบึ้งของวิญญาณ ความชั่วร้ายที่สั่งสมมาพังทลายลงในชั่วพริบตา เมื่อปัญญาอุบัติ ศัตราวุธก็ไร้ความหมาย จอมโจรผู้โหดเหี้ยมสยบยอมต่อสัจธรรมที่อยู่เหนือคมดาบ หยดน้ำตาแห่งความสำนึกชำระล้างมลทินที่เกาะกินมาแสนนาน
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอประทานการอุปสมบท โปรดประทานโอกาสให้คนบาปผู้นี้ได้เห็นแสงสว่างด้วยเถิด
จงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว ท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด
ณที่ตรงนี้ โจรผู้ฆ่าคนตายสิ้นไปแล้ว เหลือเพียงบุรุษผู้แสวงหาทางพ้นทุกข์ ด้วยมหากรุณาที่ไม่มีประมาณ พระองค์ทรงหยิบยื่นโอกาสครั้งใหม่ โอกาสที่จะเปลี่ยนหยดเลือดให้กลายเป็นหยาดน้ำมนต์แห่งธรรมะ การกลับมาที่ไม่เหมือนเดิม จากผู้ทำลายกลายเป็นผู้เยียวยา จากความหวาดกลัวกลายเป็นความเลื่อมใส การล้างบาปด้วยสมาธิ ท่านต้องต่อสู้กับภาพหลอนของอดีตด้วยพลังแห่งปัจจุบัน วาจาที่เคยสั่งฆ่ากลับกลายเป็นมนต์ขลังที่ช่วยชีวิต พลังแห่งสัจจะว่าท่านไม่เคยแกล้งเบียดเบียนสัตว์นับแต่เป็นพระอริยเจ้า
นับแต่ข้าพเจ้าได้เกิดใหม่ในอริยชาติ ข้าพเจ้าไม่เคยแกล้งปลิดชีวิตสัตว์เลย ด้วยสัจวาจานี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่าน และขอความสวัสดีจงมีแก่ครรภ์ของท่านเถิด
วิบากกรรมที่ต้องน้อมรับ ท่านเผชิญกับความเจ็บปวดด้วยจิตที่ไม่หวั่นไหว ใช้ความอดทนเป็นเครื่องชำระหนี้เลือดในอดีต เมื่อภารกิจสิ้นสุด จิตที่เคยร้อนรุ่มดั่งไฟกลับเย็นสนิทดั่งน้ำหิมาลัย ท่านได้พิสูจน์แล้วว่า ไม่มีใครที่มืดบอดเกินกว่าจะมองเห็นแสงสว่าง ในความมืดที่มืดที่สุด แสงเพียงนิดเดียวก็สามารถเปลี่ยนโลกได้ อยู่ที่ว่าท่านจะยอมหยุดและมองเห็นหรือไม่
บุคคลใดเคยประมาทแล้วภายหลังไม่ประมาท บุคคลนั้นย่อมทำโลกนี้ให้สว่างไสว เหมือนดวงจันทร์ที่พ้นจากเมฆหมอก